สวัสดีครับผมดรชอลอนะฮะวันนี้ภูมิใจนำเสนอก๋วยจั๊บบ้านๆ Make in ปุ่งตะแบกนะครับซึ่งเราทำกันเองนะครับต้นทุนก็ถูกแล้วก็กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ คุณว่าทานอาหารเนี่ย สวัสดีครับผมดรชอลอและครอบครัวตัวลอนะครับวันนี้ ครอบครัวเรา ภูมิใจนำเสนอ ก๋วยจั๊บ แก้ไข <laughs> ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ สูตรหุบเขารังนะครับโดยป้าเอ๋ของหลานๆนะครับได้ บรรจงสร้างนะครับเพื่ออยากให้ลูกหลานนั้น ได้ทานก๋วยจั๊บแบบทำเองนะครับประหยัดแล้วก็ ปราศจากพวก ปรุงสารชูรสทั้งหลายนะฮะ ทำแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าน่าทานมากนะครับโดยเฉพาะ การเลือกใช้วัตถุดิบนะครับก็เลือกเท่าที่ เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นไข่ ผัก หรือแม้ทั้งกระเทียมเจียวนะครับก็บรรจงนะครับที่จะประดิษฐ์ประดอยให้ หลานๆนะครับได้รับประทานกันนะครับดูเส้นนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรของป้าเอกนะครับก็ทำแล้วก็ นะ ทำ อร่อยครับรับรองเลยก็อร่อยมากลองต้องชิมดูนะฮะต้องชิมดูนะครับผมชิมแล้วรับรองว่าโอ้โหไม่ต้องปรุงเลยครับน้ำซุปเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยนะฮะหอมครับหอมมากนะครับเดี๋ยวมาชิมกันนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวของป้าเอ๋สูตรบ้านๆนะจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวทานกันนะครับ หอมเนี่ยปรุงนิดหน่อยนะแต่ว่ารสชาติโอเคไหมถ้ารสชาติโอเคไม่ต้องปรุง น้องปลัดครับจะทานไหมลูก
ร้อนอยู่ร้อน
ซ้อมอีกแล้ว
เป่าก้อนมันร้อน ร้อน
โอเคไหมฮะทำไมทำตาเบิกโพลงงั้น
ร้อน
อร่อยไหม
กินเป่าเป่าแล้ว
มันร้อนฟัน
อ๋อมันร้อนใช่ไหมโอเคนะน้ำปลัดกิน
มันร้อนฟัน
ก๋วยจั๊บแบบเด็กๆนะครับ
น้ำมันไม่ร้อน
วันนี้กิจกรรมของครอบครัวเรากินก๋วยจั๊บเอาน้องปราบมานั่งเลย
น้องป่ามาตรงนี้ป่าเนี่ย
น้องปราบนั่งนี้นะครับ
มาตรงนี้ลูกตรงนี้ มานี่ลูก เอาไข่ไปหนึ่งใบก่อน
เอาไข่ใบหนึ่งเลย
ว้าวเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกร้อน
เป็นได้ชุ่มร้อนอ่ะ
เป่าสิลูก
เป่าได้เป่าได้
อื
น้ำปรับใส่ผักได้ไหมครับไม่ต้องไปไหนไม่นั่งกินกันก่อนให้เรียบร้อย
นี่เสร็จแล้วของหนู
ใส่ผักไหม
นั่งลงนั่งลง ต้องเป่าก่อนนะเบสหันพัดลมมาทางนี้สิลูก
ใส่ผักไหม
ใส่ผักไหมใส่ผักนี้ไหม ใส่นะหน่อยนึง
โอ้ใส่
เอาโน้ถั่วงอกถั่วงอกยาวจังเลย
อืม
ถั่วงอกมันยาวมากลองชิมนี้ลูกเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะมันร้อน
ป้าเอ๋
ครับ
ดูนะดูหนูปะทีวี
ดูก่อนกินเนี่ยอย่าเพิ่งมอง
ดูนะ หนูปะทีวี
เป่าก่อนนะเป่าก่อนนะ
ป้าเอ๋
มันนี่มาปลานี้ให้ก่อน
เดี๋ยวก็หกมาก่อนเดี๋ยวก็หล่นเอามานั่งกินเลย เอามานั่ง
น่ากินจังเลยอ่ะโอ้โหวันนี้เราทำกันเองด้วย ทำเป็นหม้อๆเลยเด็กๆนะ หูตับรวมหมดเลย
อืม
อุ่นๆละกินได้ละผัดใส่ปาก เอาเกลือสองเส้นหรือเส้นเดียว
เอาสองเส้นเออสองเส้น เป็นไงโอ้โหอุ่น อร่อยไหม
อร่อยโอเด้งได้ไหม
อร่อยยกมือยังไงมือพูดยังไงสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม หมูป่ามาชิมแล้ว เปิดพัดลมแล้ว นะครับวันนี้ทำก๋วยจั๊บทานที่บ้านนะครับ ก๋วยเตี๋ยว มันก็ไว้เอาลีลาซะเอ้า ไม่ยอมกินเดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยไปเต้นนะ
มีระบบด้วย
มีโรบอทด้วยมีหุ่นยนต์ด้วยอ้าวแล้ว